เริ่มยัง สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัชราภรณ์ ศรีภักดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ้ม อายุ 20 ปีค่ะ เกิดวันที่ 10 สิงหาคม พศ 2536 ค่ะ ตอนนี้อยู่ปี 3 เอกวารสารศาสตร์ คณะ วิทยาการสารสนเทศค่ะ สิ่งที่ชอบนะคะ ชอบเลี้ยง อยากเลี้ยงจระเข้ค่ะ แต่ไม่มีโอกาสเพราะว่าที่บ้านดุ ที่บ้านไม่ให้เลี้ยง แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบคือคางคกค่ะ เพราะมันมีตุ่มอะไรก็ไม่รู้เต็มหลังไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ งานอดิเรกนะคะ ก็เล่นเน็ต ดูหนัง ฟังเพลง เข้า Facebook Twitter Google หาความรู้บ้าง แต่ก็ตามภาษาวัยรุ่นทั่วไปค่ะ แล้วก็ หนูอยากไป เที่ยว ประเทศที่อยากไปคือประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าชอบญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กเลย ชอบวัฒนธรรม ชอบความเป็นอยู่ ชอบผู้คนของเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ โตขึ้นอยากเป็นอะไร อยากเป็นนักเขียนค่ะ เลยเลือกเรียนวารสารศาสตร์ แต่ว่าเป็นคนที่เขียนไม่เก่ง แล้วก็ชอบถ่ายรูป ค่ะ แต่ว่าก็ถ่ายไม่สวย <laughs> ค่ะ แล้วก็แรงบันดาลใจ ชอบนักเขียนคนหนึ่งคือ นิ้วกลมค่ะ พี่เอ๋นิ้วกลมชอบมากเขาเป็นคนที่เขียนได้ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้ง่าย เขียนเรื่องที่เราสามารถเข้าใจได้ง่าย แล้วก็ พี่ก้องทรงกลด พี่โหน่งวงธนงก็โอเคค่ะ แล้วก็ชอบคนหนึ่งคือพี่วิจัย พี่เอ้ยไม่ใช่พี่วิชัย พี่วิชัยเป็นนักเขียนของในเครือ A Day A Book เหมือนกันค่ะ แล้วก็แกเป็นคนที่แบบเขียนได้ตลก เขียนได้ฮาเขียนได้เกรียนมาก คืออ่านแล้วมันตลกมากค่ะ คือชอบ แล้วก็ ช่วงที่ เข้ามหาลัยตอนปีหนึ่งมีผลงานค่ะ เรื่องแรกที่ทำกับเพื่อนในฐานะจ๊าบทีม ก็คือเรื่องแก่นนิยม ตอนนั้นได้รางวัลอันดับ2ของโครงการ ของอีสานอินดี้อะค่ะ ที่มาประกวดอยู่คณะเรา แล้วก็ ปี2ได้ทำอีก เรื่องที่2ก็คือเรื่องสุขศึกษาอันนี้ได้รางวัลที่1ระดับประเทศของโครงการฟิล์มทะลัก ค่ะ แล้วก็เรื่องที่3ได้อันนี้ได้เข้ารอบ15ทีมสุดท้าย เรื่องล่าสุดที่ทำกัน ก็ เรื่อง อะไรนะ
Yellow Summer
เรื่อง Yellow Summer ค่ะ อันนี้ก็ได้เข้ารอบ15ทีมสุดท้าย ของระดับประเทศเหมือนกัน ก็
โครงการอะไร ในโครงการ
โครงการ หนังน่าจะแบนค่ะ <laughs> แล้วก็มันเป็นความภูมิใจอะค่ะ ที่ได้ทำกับเพื่อนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ได้รางวัลด้วย คือตอนแรกก็ทำกันเล่นๆนะคะ แต่ว่ากลับเอาไปประกวดแล้วได้รางวัลมาซะงั้นทุกอย่างทุกเรื่องที่ทำกันมารู้สึกว่าจะเข้ารอบ เกือบสุดท้ายหมดแต่ก็ มันเป็นความภาคภูมิใจครั้งหนึ่งขึ้นมหาลัยแล้วก็ได้ทำงานกับเพื่อนได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็กลับได้รางวัล มีผลงานมีหน้ามีตา คณะ เอาไปถ่ายปกขึ้นวารสารของคณะอะไรอย่างเงี้ยก็ ภูมิใจค่ะทำให้พ่อภูมิใจ ค่ะนี่แหละค่ะเรื่องราวของหนู สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ